สิ่งที่เรามีอยู่หรือมีอยู่แล้วเราบางครั้งเราทิ้งไปนั่นคือน้ำข้าว น้ำซาวข้าวไม่ใช่น้ำข้าวนะครับน้ำน้ำข้าวนั่นคือหลังหลังจาก น้ำซาวข้าว ส่วนใหญ่พอเราล้างล้างข้าวเสร็จแล้วเราเททิ้งแต่สิ่งนี้มีประโยชน์แต่เราลืม นะครับ วันนี้ศูนย์การใหญ่จิตอาสาพระราชทานเชิญวิทยากรมานะครับผมจำชื่อจริงท่านไม่ได้นั่นคือท่านลุงอ๊อดนะครับ ท่านเป็นวิทยากรจิตอาสาเหมือนกันนะครับ ท่านจะมาแนะนำในเรื่อง จุลินทรีย์ ที่ได้มาจากน้ำซาวข้าวที่เราเททิ้งกลับมาให้เป็นประโยชน์ แล้วสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์กับ ทางด้านเกษตรกรรมของเราอย่างไรนะครับเดี๋ยวก็จะมอบตรงนี้ให้กับลุงอ๊อดนะครับในการ แนะนำ ในการ สร้างจุลินทรีย์ไปใช้เอง ไม่ต้องเสียตังค์นะครับเรามีอยู่แล้ว ตัวนี้ตัวตัวที่เกิดจากน้ำที่เราล้างข้าวเนี่ยหรือเศษข้าวที่เราก็จะไปโยนทิ้งเนี่ย เรามาสร้างเป็นจุลินทรีย์และจุลินทรีย์นี้เอากลับมาเป็นประโยชน์ กับครอบครัวเราครับมามา มาสร้างรายได้ให้เราแทนที่เราจะเททิ้ง นะครับครับเชิญลุงอ๊อดครับ
จะ ยืนยันว่า จะ
ขอบคุณครับขอบคุณดีๆฮะ
เอาไปทดลองทำอย่างแน่นอนครับเป็น
อ้าวเร็วๆเดี๋ยวหมดเร็วๆรับมือจากท่านรองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานนะครับ
เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับเพราะว่า ผมเชื่อว่าปัญหาของ ขยะเปียกนะครับในครัวเรือนนะครับ
พลตรีกันสันกันเสนนะครับ
เชื่อว่ามีทุกทุกทุกบ้านนะครับซึ่งก็จะ
กันเสน
ส่งกลิ่นเหม็นนะครับอ่าอย่างบ้านผมก็เช่นกันนะครับพูดแบบไม่อายนะครับก็จะ นี่แหละนะครับได้แรงบันดาลใจที่จะ เอาไปทำนะครับโดยเฉพาะถังขยะกับกองนะครับ ต้องขอบคุณลุงออส
อ่ารับจากมือท่านเลยนะครับ
ที่เบิร์ดมันกะ
เพื่อความเป็นสิริมงคล อ่าขยาวขยาว
เห็ดหัวเสือไว้นั่นนะครับ น้ำน้ำเศร้าเข่านะครับซึ่ง
โอ้โห
ก็เข้ากับ
ยาวฮะยาวยาวยาวไปนู่นเอา
อีสานบ้าน ดีนะครับชอบนึ่งข้าวเหนียวนะครับ ต่อไปน้ำเศร้าเข่านะครับเท่ากับ ไม่ต้องเอาถิ่มนะครับเอาใส่ถังนะครับเอาใส่ถังไว้ สะสมไปเรื่อยๆนะครับใส่เข้ากับกวนกวนใน จุลินทรีย์มันตื่นโตแล้วก็ไปราดน้ำห้องน้ำนะครับเอาราดห้องน้ำนะครับเอาราดโคนต้นไม้นะครับเอาราดขยะขยะ นะครับทำถังขยะเปียกเอาคู่บ้านเท่าเลยนะครับพี่น้องนะครับเอาคู่ขึ้นมานะครับ ราดน้ำจุลินทรีย์ใส่นะครับตามที่อาจารย์ออกอาจารย์ออสนะครับท่านได้บรรยายนะครับ อ่า มันเต็มเราก็ ราดจุลินทรีย์แล้วคว่ำถังไว้นะครับมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยนะครับ
ตอนนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานถึง ขึ้นไปถึงอริยเกษตร โคกหนองนาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระที่นั่งวิมานเมฆ กำลังปรับสภาพขึ้นมาถึงขึ้นมาถึงอริยเกษตรตอนนี้เราทำอริยเกษตรแล้วในหกอำเภอ ในหกอำเภอ นะครับ ของอุบล ของอุบลเรามีไหม ไม่มีแต่เรามี เป็นของข้าราชบริพารที่ หนองบัวลำพู อุบลมีด้วยมีนะครับเดี๋ยวจะปรับขึ้นมาเป็นอริยเกษตร ในอริยเกษตรซึ่ง พระราชทานแนวทางไว้ก็จะแก้ไขในปัญหา
แล้วมันไปกำจัดของทิ้ง หมวดยูนที่อยู่หน้าอบต.ศาลายา นะครับแกปลูกแปลงผักแปลงผักขนาดใหญ่ผักคะน้ากวางตุ้ง ปรากฏว่าเขาไม่มีน้ำรดต้นไม้ มีสวนแต่ไม่มีน้ำมันมีแต่ร่องน้ำเสียที่ปล่อยมาจากอพาร์ตเมนต์ แกเอาจุลินทรีย์ตัวนี้ครับลาดลงไปในน้ำ กลายเป็นน้ำดีเลย แล้วก็เอาน้ำนั่นมารดผักซะงาม ผักคะน้าผักกวางตุ้งมะเขือเทศพริกชมได้ใน YouTube ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับ รวมทั้งวิธีให้เห็นด้วยว่ามันกำจัดน้ำเสียได้ด้วย นะครับเพราะฉะนั้น จุลินทรีย์ตัวนี้ยัง มีประโยชน์กับ เขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมอีกมากเหลือเกิน ใบไม้ที่เราเคยเผากันจนมลเป็นมลภาวะ สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้วันที่สิบเอ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับลุงอ๊อดพาทุกท่านมาในสถานที่ที่เป็นต้นเหตุของเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับจุลินทรีย์จิตอาสาจุลินทรีย์น้ำข้าว นี่คือ เหตุปัจจัยสำคัญนะครับนี่คือร้านอาหารเล็กๆร้านหนึ่งที่เป็นร้านขนาดเป็นร้านอ่าเป็นร้านข้าวแกงแต่ทำไมถึงได้มีน้ำซาวข้าวทิ้งมากมายขนาดนี้ น้ำแช่ข้าวเหนียวน้ำล้างก้นหม้อข้าวขายไม่หมดข้าวข้าวเหลือ อุบัติเหตุต่างๆข้าวไหม้ ข้าวหุงแฉะเกินไป นะครับข้าวหุงแข็งเกินไป เป็นเหตุให้มีปริมาณข้าวแล้วน้ำซาวข้าวมากมายเหลือเกิน แล้วเช็คดูตามร้านอาหารต่างๆทั่วไป ก็จะมีทิ้งมากมายหลายเท่ากว่านี้นักนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะทำประโยชน์อะไรไม่ได้นะครับก็จะปล่อยลงไปในท่อน้ำทิ้งนะครับก็จะไปสร้างปัญหาให้เกิดกับระบบบำบัดน้ำเสียหรือปล่อยไปทำให้เกิดน้ำเสียในแหล่งชุมชนมากขึ้น นะครับและปฐมบทตัวนี้แหละครับที่ลุงอ๊อดศึกษา ศึกษาไปทดลองไปเรื่อยๆเราพบว่า มันมีต่อเนื่องมีทุกวันแล้วมีมากมายมหาศาลเหลือเกินครับน้ำแช่ข้าวเหนียวนะครับร้านขายส้มตำนี่ก็จะหุงก็จะแช่กันเช้าตลอดเวลาเลย จากที่ไปบรรยายหลายๆที่นะครับผู้ฟังยกมือเลยฉันดีใจมากเลยที่ได้จุลินทรีย์ตัวนี้ นะครับ ร้านข้าวมันไก่น้ำแช่ข้าวข้าวบูดข้าวขายไม่หมด ข้าวไหม้ก้นหม้อข้าวหุงผิดข้าวแฉะข้าวแข็ง สารพัดมันลงไปอยู่ในถังนี้แล้วก็จะไปลงอยู่ถังขยะและแหล่งน้ำต่างๆแสะสำหรับลุงออสแล้ว ถังที่ ถังนี้นะครับ จะเป็นถังรองรับ น้ำต่างๆหรือข้าวต่างๆที่จะทิ้งกันเนี่ยครับ ลุงออสนำจุลินทรีย์มาใส่ดักไว้เลย เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่แม่ครัวหรือพนักงานนำน้ำต่างๆที่จะต้องนำไปทิ้งนะครับลงในอ่างล้างจานนั่นแหละครับให้มาทิ้งลงในนี้ เขาเลยกลายเป็นจุลินทรีย์จิตอาสานั่งตั้งแต่วินาทีนั้น ถึงเราจะไม่นำไปผสม หรือเราจะนำจะยังไม่ได้นำไปเทในถังจุลินทรีย์จิตอาสาจุลินทรีย์น้ำข้าวแล้วเขาก็เริ่มเป็นจุลินทรีย์อัจฉริยะตั้งแต่วินาทีแรกที่ใส่ไปในถังนี้เพราะลุงออสได้ใส่จุลินทรีย์ดักไว้แล้วที่ก้นถัง ตรงนี้เองนะครับจึงอยากจะแนะนำพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการร้านอาหารในหลายๆชนิดร้านข้าวมันไก่ร้านส้มตำร้านข้าวแกงร้านอาหารตามสั่งทั่วประเทศไทย พวกเราจะมีพวกนี้ทิ้งกันมหาศาลเหลือเกินทำไมถึงรู้ก็เพราะเฉพาะที่เนี่ยเล็กๆที่เดียวก็มีมากมายมหาศาลเหลือเกินนะครับแล้ววันนี้เราก็ได้เวลานะครับที่จะต้องอ่ะดักไปที่ศูนย์การเรียนรู้เกษตรครัวเรือน เพราะว่าลุงออส ก็จะเป็นผู้นำไปแล้วครับดูนะครับท่านผู้ชม โอ้โห มันเยอะมากเลยนะครับ อืม ตักไปแล้วครับตักไปแล้วครับ ตักให้ทุกท่านได้เห็นกันแล้วครับมีกลิ่นหอมแล้วนะครับ นี่แหละครับต้นต้นต้นเหตุต้นแบบที่เรา นำจุลินทรีย์มาใส่เนี่ยนะ ก็ ก็กลายเป็นน้ำจุลินทรีย์ตั้งแต่วินาทีนั้นเลย นะครับ เดี๋ยวลุงออสจะตักให้ท่านได้เห็นอะไรนะครับตักไปเรื่อยๆนะครับ ไอ้น้ำตัวนี้ฮะเดี๋ยวจะไปผสมที่ศูนย์การเรียนรู้เกษตรครัวเรือนนะครับนี่เนี่ยเดี๋ยวลุงออสจะนำไป ที่ไปเทสาธิตให้ท่านได้เห็นทุกวันนะครับ แล้วถังนี้ก็เช่นเดียวกันครับถังนี้ก็จะให้ลูกน้องนำไปเพราะมันหนัก ลุงออสยกไม่ไหว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นแบบอย่างให้ทุกท่านเห็นเลยว่ามันมีมากมายเหลือเกินนะครับ ตรงนี้สามารถนำไปเป็นข้อมูลให้นักศึกษาได้ศึกษา การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะครับ ปัญหาน้ำเน่าเสีย ในคลองเจดีย์บูชาในคลองต่างๆมากมายเหลือเกิน เกิดจากตรงไหน จุดนี้เองก็มหาศาลเหลือเกินครับคนไทยกินข้าวไม่ว่าจะกินข้าวเหนียวข้าวเจ้าข้าวต่างๆก็เหลือทิ้งกันมากมาย นอกจากเอาไปเลี้ยงสัตว์แล้วน้ำซาวข้าวเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้เอาไปเลี้ยงสัตว์ส่วนใหญ่ก็จะทิ้งทั้งนั้นเลยแต่ถ้าเราเปลี่ยนน้ำซาวข้าวตรงนี้ เป็นน้ำจุลินทรีย์อัจฉริยะละครับ จะเกิดอะไรขึ้นก็จะมี ประโยชน์มหาศาลเลยนะครับก็ลองสังเกตลองศึกษาดูนะครับ